โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวครับงานเลี่ยมพระกรอบทองนะครับ เป็นกรอบสมเด็จนะครับแต่ไม่ประซุ้มนะครับ กรอบก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ แกะลายกระหนกปกตินะครับข้างๆก็จะเป็นแข้งสิงสลับปาดเงานะครับที่อย่างที่เคยพูดไป แล้วก็ด้านล่างก็สลับปาดนะครับ บวก เงานิดๆนะฮะสังเกตจะเป็นลายกระหนกนิดหน่อยแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนด้านหน้านี่ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นลายมารีเรื่อยเหมือนที่เป็นนะฮะ แล้วก็จุนทรายขอบนะฮะ ห่วงสามลอนติดไข่ปลา แล้วก็ห่วงด้านในปาดเงานิดนึงนะฮะ ด้านหลังก็ลายกระหนกปกตินะฮะ ตัวองค์พระนี่เป็นสมเด็จแต่ผมไม่รู้ว่าวัดอะไรนะฮะ ที่มีฐานหลายๆชั้นนะเนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะเรียกแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระวัดอะไร ลูกค้าไม่ได้บอกไว้นะฮะแต่ว่าเป็นกรอบเป็นพระสมเด็จ พิมพ์สมเด็จอย่างเดียว คร่าวๆก็ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว จะมีคลิปเป็นงานวิธีการอัดพลาสติกขั้นพื้นฐานนะฮะเดี๋ยวจะลองดูอธิบายคร่าวๆว่า ทำไมถึงต้องปาดเงาตรงนั้นทำไมถึงพลาสติกต้องอัดแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะลองทำออกมาดูนะครับ เพราะท่านใดสนใจก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะผม ก็ห่างหายกันไปได้สักพักหนึ่งนะฮะโควิดนะครับช่างก็หยุดไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะ โอเคก็ ท่านใดสนใจดูภาพงานเพิ่มเติมงานภาพงานจิวเวลรี่ได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดนะครับผม ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะฮะเป็นเบอร์ร้านกับเบอร์ร้านโดยตรงกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะแปะไว้บนคลิปนะฮะ ส่วน ภาพนิ่งเพิ่มเติมในมุมมองแต่ละมุมของลายนะครับเพื่อความคมชัดนะฮะก็เป็นภาพนิ่งอยู่ด้านหลังคลิปนี้เลยนะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
Motion Elements. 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 Motion Elements.